โอเคเนี่ยสเก็ตมันนี่ใช่ไหมครับและตอนนี้เราอยู่กับเกม Counter Strike Global นะครับโอ้โหเกมนี้สมจริงสุดยอดครับผม โอเคตอนนี้เราก็กำลังจะ เกมนี้มันก็คนทำคนเดียวกับทิฟเตสครับไลฟ์ ก็บอกไม่ถูกแต่ว่าเล่นไม่ใช่เรื่องอะไรเด็ดเดช แต่ว่าตัวไหนมันจะแม่นมาก ชอบการเล็ง มันจะบังเอิญโดนทุกที เราซื้อปืนกับตัวบีนะครับ Richman กระสุนจะเยอะไม่ใช่เยอะสิไม่มีวันหมดเลยง่ายๆ จะใช้ปืนอาร์คครับ AUG อาร์ค ชอบปืน แทงหลัง นี่ไงครับนอนแล้วก็ศูนย์เนี่ย กระสุนมันจะกิ้งด้วย สมจริงตัวเล่น เอาว่าจะฟัก กดตัวจี บอกโบนัสอะไรอย่างไม่รู้แหละ เอาโบนัสไปแล้วมันไม่บอกให้กดตรงไหน ไหนวะอยู่ไหนวะโอเค โอ้โห รีบซื้อนะซื้อได้อย่างเดียวก่อนแล้วจะเก็บ Richman โซ
Nice shot.
จะตกใจหมด ไก่ก็ไม่รู้จะมา เฮ้ยอยู่กับไก่ อยู่นิ่งๆใช่ไหม อยู่นิ่งๆใช่ไหมนี่ไก่ที่ยังอยู่สามารถแทงได้ ไก่ยังไม่สมจริงเลยที่แทงแล้วมันหายไปแล้ว ชึบ ชึบ
Good kill.
จะมันมากเลยอ๋อนี่ไง คือสังเกตว่าผมจะกดเอ็นทำไมเพราะเลือดผมรีใหม่ครับเมื่อกี้เลือดเจ็บหมดละ มันเป็นการเรียวุธด้วยแต่ผมเอาไปรีเลือดไปละอีกตกใจ ไม่โดน ไม่โดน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 
All right.
นี่เรียกแบบบอทนะ มีเดียมนะไม่ใช่ easy ขนาดมีเดียมแล้วโห นี่ถ้าเป็น hard นี่เป็นยังไงวะ เพราะเป็น มีเดียมแล้วก็จะไม่
That's how you do it.
อย่างนี้
That's the way we do it.
โอ้จะไปฉีก ตรงนี้เป็นตัวดีเกิล H เดียวครับผม เนี่ยแล้วก็เลือดก็จะมาใหม่ ง่ายๆครับ เกมนี้คือซื้อง่ายๆเลย โคตรง่ายเลยไม่ต้องไปเสียตังค์ซื้อทูมันนี่อะไรมาเลยครับปืนกดตัว B ซื้อครับโอเคแล้วตังค์นี้ได้มาจาก พวกเนี้ย แต่ว่าก็ต้องหา
Nice shot. Oh yeah.
เกมนี้เล่นโคตรง่ายใน Steam ก็มีครับแต่นี่ผมเล่นของเถื่อนนะ Steam 400 กว่าบาทแพงเกิน ผมเลยขี้เกียจซื้อ ถ้าเกิดผมปืนพกชอบใช้ Glock 17 นะครับ Damn it บางทีมันก็จะเรนดอมอาวุธให้ครับแล้วก็เราต้องไปข้างหลังเราต้องหาเพื่อน ตายเลย ต้องกดแรนดอม อีกฝั่ง แล้วก็มาเล็งตรงนี้ ไม่เห็นนะไปไหนแล้ววะ ตอนนี้อยู่ในโซน A นะครับ
There you go.
เฮ้ย มีหลายท่าในเคาน์เตอร์ครับท่าเรียนบางคนก็รู้ ชื่อฟิก ต้องมาทางนี้ โค้ด H เฮ้ย วิ่งเข้าไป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  ไป ทันไหมวะไม่ทัน ชอบใช้ปืนนี้ครับ แล้วก็ เมื่อกี้เลือดลดไปนิดนึงคราวนี้เป็นปืนบ้างเป็น heavy heavy แปลว่าหนัก ปืนมาแล้ว ตอนนั้นครับปืน 150 นัด มันชอบลั่นครับ เอาเอ็ม ซุ่มตรงนี้ก็ได้ นั่งขี่ม้า ยิงไก่ใช่ไหมครับ ยิงไก่ยิงไก่เลย ยิงไก่เลยวู้มาแล้วมาแล้วปิดก่อนปิดก่อน เดี๋ยวมันเปิดเข้ามาเดี๋ยวก็รู้ ปืนนี้เนี่ยนะไม่ยิงใกล้ๆนะยิงไกลไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่ จะลั่นแต่บางทีก็ยิงโดนบาง ไอ้ยาโดนคนเดียวอักอาไม่ใช่ไหม เอาละมาเจอกับ SMG ปืนนี้ผมชอบอยู่แล้วสำหรับ SMG นี่ปืนนี้ผมชอบอยู่แล้ว ผม แค่อยู่เฉยๆแล้วยิงนี่ทุกปืนใช้ได้ดีหมด คุณสังเกตดู ยิงนี่ เห็นไหม อยู่นิ่งก็ยิงทุกปืนใช้ดีหมด3รวดครับผม ทุกเกมที่ประเภทผมก็ลองดูละ เอ้ยได้พอดีเลยเว้ยมันจะแรนดอมได้บางทีก็เป็นเวลาอยู่ในสปายต้องเล็งสปาย คราวนี้เปลี่ยนบ้างเป็นอันนี้ MCA1 บางคนก็เรียก M16 นะไม่ใช่นะ ชื่อ MC มันเล็งไกลนี่ได้นะปืนนี้ เดี๋ยวเข้าบ้านก่อน เอาผิดอันโอ้ไม่เป็นไร ไก่ปกติว่ามันจะวิ่งเร็วกว่าไม่ใช่เหรอครับนี่คนวิ่งทัน เข้ามาแล้วอุ้ยปิดก้อนปิดก้อน อุ้ย เข้าแถวเราตายชัดๆเลย
Oh yeah.
ยิงไกลนี่ดีเหมือนกันนะ ไม่ชอบ
All right. Right. All right.
Alright keep up ชุบไก่มันชอบติดตรงนี้ค่ะ
There you go.
มันจะพังให้ผมมากเลย พังก็คืออันไหนผมจะไปแอนประตูเนี่ย โอ้ชนะนะครับเอาขึ้นเนี่ย ได้3 achievement ใช่เหรอ achievement อะไรก็ไม่รู้ครับน่าจะ achievement ใครวะเล็งปืน next match start in เอานี่ไปเรียกทีมแล้วก็ select เนี่ย เฮ้ยนี่ ตูม นี่หมด แต่ถ้าเกิดปืนไหนยิ่งแรงยิ่งอยู่นิ่งอันนี้บางทีตายเร็วนะ บางทีจริงพรึมเรียบร้อยนี่คือประตูดีๆนะครับ ข้างล่างตรงนี้ก็ยังดีตรงนั้นพังแล้วที่แล้ว ที่แล้วเดี๋ยวมันก็จะเหมือนเดิมแล้ว นี่ไงเหมือนเดิม ไอ้ยะ เลือกผิดอีกแล้วผมเบื่อปืนนี้แล้วก็จะเปลี่ยน นี่มันเริ่มพังแล้ว อย่าให้พัง โอ้ยมันยิงแบบเอายิงเลยผมไม่ค่อยชอบ อ๋อ กดจอ มาละ โอ้ ตายเลยครับบอทจอนไหนมันจะคิวแค้นตายยากนี่ขนาดมันจะตายแล้วเลือดเต็มเลย ตายหายไปตีกระสุนเฉียว อ๋อยังไม่ตายมันมีตัวงูนะเมื่อกี้บอทจอนอีก วิ่งแล้ว เฮ้ยนั่นอะไรเนี่ย นั่นบอทจอนนี่ เลือดเหลือ50แล้วข้างล่างซ้ายมันมีเกราะกับเลือดนะเกราะ71โอ้โห ลูกเกราะมันช่วยอะไรได้วะเนี่ย ปิดประตู ปิดประตู โอเคคราวนี้ ครับมาเลย เอ๊ะไปไหนแล้วโอ้โหอยู่นี่ เหลือ ลั่นเลือดนิดเดียวเมื่อกี้เฮดช็อต เอา มันยิงแม่น บอทนี่เขาปรับให้ยิงแม่นมากเลย headshot 2เอ้ย headshot 1ตาย2 H1 บัตจอนเป็นไงบ้างตกไปแล้ว โดนสกอตเหรอ มาเลยสกอต ไม่ใช่ว่าสกอตจำปืนได้ ใครล่ะ บอทเจสัน มาเลยเจสัน เกิดที่ใหม่ เกิดใกล้กันเดิม ตรงนี้เหมือนสปายครับโอ้ยแย่ง
Nice shot.
ไกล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 กระโดดไกลเฉื่อ อุ้ยมาแล้วมาแล้ว เดี๋ยวไม่ รถ เฮ้ยเจอรี่บอทเจอรี่ แมวน่าจะไม่ใช่ เจอรี่มันชื่อ
Way to go. That's the way we do it.
กินหมด อุ้ยปืนมาจากไหนกระสุนเฉียว
All right.
เล่นบอกออนไลน์นี่ยากกว่านี้แน่นอนครับ เหลือหนึ่งพอดีเลยตัวนี้ยิงมากับปืนยูซิกเลย ยูซิกนี่รัสเซียเขาผลิตแน่เลย สไนเหรอดูจากลักษณะการอยู่นิ่งๆแล้วก็เล็งนะสไนแน่ โอ้โหฟลุกแล้วเมื่อกี้ฟลุก อุ้ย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  มันใช้ปืน100 นัดผมไม่เอา100 นัด มันลั่นเกินไป โอ้ วางไปลง ว่าแล้ว sniper นิ่งอย่างเงี้ยในเนี่ยครับไม่ต้องห่วงได้ปืน100 นัดไม่เอานะครับผม กลายเป็นคนถูกตุยหลังซะแล้วมันก็จะขึ้นไปข้างบนนี้นะครับ แล้วมันก็ขึ้นไปทันไหม ไม่ทันนะเชื่อหลัง เรียงเต็มอยู่นะครับ ไม่มีนะพวกนี้ อุ้ยตกใจหมดโอ้ประตูกำลังจะเดทนะประตู นะครับมันก็จะทิ้งกระสุนได้ด้วยยิงกระสุนได้นะโป้งแล้วกระสุนก็จะกระเด็นนะให้เป็นรูโอ้ ไม่โชว์กระสุนบอทเจอรี่ใช่ไหมเดี๋ยวผมดูให้ หาเรื่องมากบอทเจอรี่บอทเจอรี่ เกมนี้มันก็จะเป็นเกมแนวแอคชั่นนะภาพสวยๆยิงกันมันๆในส่วนของปืนนะครับ จะไม่มีแบบทองอะไรพวกนี้ไม่มีพวกปืนทองอะไร ก็เป็นมีไอ้นี่เล่นแบบ deathmatch นะ ไม่ใช่เล่นแบบเนื้อเรื่อง ไม่ใช่ไม่มันมีเป็นไม่ใช่เชิงเนื้อเรื่องหรอกมันก็จะมีทีมโจรไปวางระเบิดแล้วก็ทีมนี้เราไปกู้ระเบิดก็คล้ายๆพวก SFPP อ่ะ แทงตัวเองได้แต่ไม่ตาย คือตรงนี้พวกเราต้องบู๊ สไน อ๋อได้สไนพอดีเลย มันกับถ้าเกิดผมถูกปืนนั้นยิงแล้วขอลองทดสอบด้วยใช้ปืนอะไร นี่สมมุติมันใช้ปืนนี้นะ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่มันไม่เกี่ยวเลย
Oh yeah.
เล็งเลย โอ้ยหินลื่นหินลื่นลื่นเลือดลื่นเลือด ลื่นเลย โอ้โห ขึ้นรถกระบะมาเลยแว้นเลย ใช่ไหม
Nice shot.
ไม่ใช่ไม่ใช่ โอ้อยู่ไหน เจอรี่ จอดจอด เป็น จอด
That's how you do it. Lead.
ไหนเดี๋ยวกระสุนเฉียวๆเมื่อกี้อยู่ตรงนี้ใช่ไหม เลี้ยวไปเลี้ยวมานะบางทีมันก็ปุ้งเองถ้าเปิดปืนนี้เราเลี้ยวไปเลี้ยวมามันจะ ยิงได้ดีมากเลย ในปืนนี้มันไปไม่มา ถ้าเกิดมันยิงรัวดีแน่เลย อุ้ยลูกน้อง ในใช่ไหมผมเห็นเป็นถุงยาวๆอยู่หนึ่งร่อง เหลือสามยังรอดมาได้ ปิดประตูปิดประตู ปิดประตูปิดให้หมด ปิดให้หมด ไม่ยอมเปิดหรอก โอ้อย่างนี้ประตูรั่วนะ ดูแล้วพังหมดแล้วเฮ้ยผมเห็นแวบๆ นี่ประตูไม่เหลือแล้วเอ้ยยังเหลืออยู่ ไอ้นี่ไม่เหลือแท้100%นะหายไปเลยทั้งประตู ยิงมากเกินสงสัยนี่ประตูเลือด โอ้นี่ตู้อะไรโอ้ฝนตกด้วยโอ้ไม่ใช่ไม่ใช่เวลายิงเล่น โอ้ย บ้ายิงอยู่ถูกบอดเจอรี่คิวไปแล้วครับ นะ เปลี่ยนสถานที่ดูดิ What the hell is that gone? ตรงนี้ได้เหรอ
Nice shot.
ยิงใครวะอุ้ย แปลกๆเกมต้องว่องไวสูงนะ นี่ อยู่นิ่งไม่ค่อยได้เนี่ยเอ้ยมันยิงโคตรแม่นเลยวะมันรู้อ่ะ เอ้ยเอาเวลาซื้ออาวุธซื้อไม่ทันนะ มันจะมีเวลาซื้อด้วยนะน่าจะเอาไปกินอุ้ยแทงที่เดียว อะไรกันครับอ๋อนะปืนนี้ก็ชอบใน SMG ก็ชอบเหมือนกัน รองจากปืน SP เมื่อกี้ไม่ใช่ MP1 นะของ SMG ที่ผมเคยใช้ ตกใจหมดชอบเห็นไหม เห็นไหมอยู่นิ่งที่มันใช้ดีหมดมาเลยเนี่ยอยู่นิ่งแล้วยิงนี่แม่นๆ โอเคนะครับตอนนี้ก็ได้ลูกซองมาแล้วเอ้ยเปลี่ยนไม่ทัน
นั่นแหละอันใหม่
เอาไปที
Nice shot.
โอ้โหไม่ทัน ไรเฟิลไอ้นี่ไง แทงหลังแม่งชื่อนี่ครับมีใครมีอะไรแปลกๆด้วย อุ๊บยังดังไม่ได้ cast เกมยังโอ้โหชนะพอดีโอเคนั้นขอลาไปก่อนนะสวัสดีครับหลังจากที่ไม่ได้ cast เกมกันมานานนะครับผมบายแล้วนะครับผม